ได้หรือบ่
ได้แล้ว
ประมาณตี
ไปนะแม่ เอาอีปานค่ะ
สายป่านเอามาอยู่บ่
ยับเข่าแปรกันค่ะ
บ่เอามันหรอกมันขี่อยู่
เอาคู่หนึ่งเนาะ
เออ
สายป่านขี่พี่น้องสวัสดี
เอาไหมเออของกัน
บ่
เอาพร้อมกันเด้อ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สวัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ว่าสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง ทั้งสองมาน้อยวาดอนวาซุกและสองไอวันเนาะพี่น้อง
อืม
มื้อนี้กะ
อันนี้เด้อ
เปิดสองไม้วะนี่ได้สองไม้แม่นบ่
พี่น้อง มา ของ
ว่ามื้อ
หรือสอง
เก่า
นี้สิมาเจาะเสิสิมาแจ้งเนาะพี่น้องว่า
เก่าเนาะ
จะมาแจ้งว่าช่อง
ช่อง
สองตัวนี้หัน
นี้อาจสิบ่ได้ลงคลิป
ช่องพวกเราทุกคนเนาะ
อืม
แม่น
ถูกปิดการสร้างรายได้เด้อพี่น้องช่องนี้
สิบ่ได้ ลงคลิป
ถือปิดการสั่งรายได้เนาะ
แล้วก็พวกเราก็ได้สร้างช่องใหม่เนาะพี่น้อง
อืม
ได้สร้างช่องใหม่เพื่อไปลงคลิปใหม่
อืม
เพราะว่าช่องนี้มันถูกปิดการสร้างรายได้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันผิดกฎ และเป็นหยังคือว่า
ผิดผิดกฎ
<laughs> ผิดบัญชีเนาะพี่น้องก็คือเราเชื่อมบัญชีอันเดียวกันเนาะบัญชีรับเงินอันเดียวกันเนาะพี่น้อง และบัญชีรับเงินนั้นน่ะมันผิดกฎแล้วก็มันก็เลยเฮ็ดให้ถูกปิดเบิดทุกคนเนาะพี่น้อง ความจริงมีตั้งหกช่องเนาะ
อืม
อืม
ช่องเมียไอดอนช่องหนึ่ง
แล้วก็สอง
ช่องแม่น้ำคิงเนาะ
แล้วก็ช่อง <coughs> เอื้อยน้อยอันหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราสิ
มีหกสอง
เอาแต่ช่องใหญ่ๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้มันผ่านก่อนเพราะว่ามันหลายช่องหลายเนาะพี่น้องย้านรบกวน เอฟ ซี หลายนะแบบว่าอยากให้ไปติดตามช่วยเนาะพี่น้องเนาะก็
อืม
ฝาก เอฟ ซี แหน่เด้อไปติดตามช่องแหน่เด้อช่องบ่าวสุกชื่อว่าช่องบ่าวลาวเอ้ยบ่าวสุกคนยินดีเนาะพี่น้องและช่องไอดอนเด้อซะ
ฝากแหน่เด้ อพี่น้อง
ดอนบาวลาว
ดอนบ่าวลาวเนาะ
สองค่อยนะยัง
แม่จะเออมันจะเอาลิงก์
น้องวันแม่
เออ
มา
สายป่าน
เดี๋ยวข่อยสิเอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เอาลิงก์เอาหยัง
เดี๋ยวบ่าวสุกจะถิ่มลิงก์ใส่เนาะ
มาคอมเมนต์อิหยังดอกพี่น้อง
เออ
พี่น้องเนาะแล้วก็ปักหมุดไว้
เดี๋ยวสิพา
เดี๋ยวเราสิปักหมุด
ไว้ใน
ปักหมุดไว้ในใต้คอมเมนต์นั่นแหละพี่น้อง
ไว้ใน ในใต้คอมเมนต์เนาะพี่น้อง
แม่น
จะได้ก็ฝากไปติดตามของเราเลยเนาะ
ฝากไปติดตาม
ฝากไปเบิ่ง
ไปกด
แม่น
โคไปเบิ่งเวลาให้มันผ่านเนาะพี่น้องให้
ไปเบิ่งให้มันผ่านช่องเนาะพี่น้อง ให้มันผ่านไวๆ
เพื่อสิผ่าน สี่พัน ชั่วโมงเนาะเพื่อสิได้เงินอีกพี่น้องเอ้ยเพื่อคนติดตามสิฮอด หนึ่งพัน
แม่น
ไปเริ่มศูนย์ใหม่เนาะพี่น้อง
พี่น้อง
เริ่มจาก
เริ่มใหม่อีกพี่น้อง
ศูนย์เลยพี่น้องเอ้ยบืนอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
เฮ็ดท่าเนาะพี่น้องเฮ็ดท่า
บืนแต่กี้บืนมาจนเมื่อยแต่บืนอีกไป
บางทีอ่าช่องตัวเก่ามันกลับมาได้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะเราก็บ่แน่ใจแต่ว่าเราก็บ่อยากท่านะพี่น้องบางเทื่อมันบ่ได้เราก็เสียเวลาเนาะเราเฮ็ดท่ายังไคเด้อพี่น้อง
จัก จักมันสิได้จักบ่ได้เปอร์เซ็นต์ได้มันก็น้อยหลายนะ
แม่นพี่น้อง
เปอร์เซ็นต์ไหนมันน้อยที่สุด
อืม
แต่ว่าเราเฮ็ดใหม่ไว้ดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะคันตัวเก่าได้เราก็เฮ็ดทั้งสองช่อง
เลย
อืม
แต่ตัวนี้เราก็เฮ็ดไปก่อนแล้วก็อิหยังเพื่อตัวนั้นบ่ได้เราก็จั่งบ่ได้
แม่นพี่น้อง ไว้เป็นช่องสำรองไว้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ
อืมแม่น
จั่งบ่ได้ช้าเนาะพี่น้องเนาะบ่สำรองนี่น่าจะเป็นช่องหลักแหละเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้อง
ประมาณนี้แหละพี่น้องจะได้ก็อันนั้นฝากเป็นกำลังใจให้พวกเขาเลยเนาะพี่น้องครอบครัวอินดี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงคือบุโกดของมึง
แม่นบ่
กูก็ลืมแหละเบิ่งกูบ่แน่เบิ่งเลย
โอ้ยหาขวเอ้ย
ได้แล้วล็อกเอาในอันนี้ก็ได้
เออยังล็อกเอาก็ได้
อ่ะพอละเอาพอแล้ว
ไป
พอได้ไหมเอา
เอาเรา
ปิดแน่
บ่ได้ปิดคลิปจ้ะ
ปิดคลิปแล้วบ่ยังบ่ทันได้ปิดคลิป
กูก็ลืมแหละเบิ่ง
คลิปกันดิซะ
เปิดเปิด
บ่บ่เอาดอกของข่อยเอาสิส่งมานำอีหน่อยก็ได้
เออ
เปิดได้ปะเอา
เอาบ่แม่นไปถ่ายอีก
เอาอีก
ล็อกเอาเข้ามาหน่อย
กดอีกตัวนั้นมันไปต่ออ่ะ
บ่บ่นี่
อืม เอาพี่น้องเอ้ยก็สิมีส่ำนี้เนาะก็ขอบมกขอบใจขอบคุณ
อ่ะเนาะ พี่น้อง
เอฟ ซี เนาะพี่น้องที่ซอย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
มาติดตามแล้วก็ซอยแชร์เนาะพี่น้องเนาะให้พวกเรา
ฝากไปติดตาม
เออ
เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง
จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้
สี่อ้ายน้อง
พวกเราเลยเนาะพี่น้องครอบครัวอินดี้จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจไปติดตามให้เนาะพี่น้องเพราะว่าสองลักนี่แม่นเบิดแล้วพี่น้องบ่มีรายได้แล้ว เบิดแล้ว
ไปเริ่มต้นเฮ็ดใหม่
เริ่มต้นใหม่คือครอบครัวเรานี่แม่นบ่มีรายได้เข้าเลยเนาะตอนนี้
บ่มีไผมี
เนาะพี่น้อง ถือว่าอยู่ซื่อๆอยู่แหละพี่น้องแต่ว่าสร้างช่องใหม่
แม่
<coughs> จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะก็สิปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องในคลิปช่องใหม่เนาะเริ่มต้นในช่องใหม่เลย
ไปพ้อ พ้อกันอยู่ช่องใหม่เด้อพี่น้องไปพ้อกันอยู่ช่องใหม่
พอกันในสองใหม่พี่น้อง
เริ่มต้นอยู่ช่องใหม่พี่น้อง นะ
สบายดีพี่
สบายดี
ไปดีเด้
น้องบ๊ายบาย
อพ้อกันในช่องใหม่พุ่นแหละเดี๋ยวสิอัปคลิปลงบาย
อืม
ไปกันแน่เมืองกองไปกองมัน
ปิดแดงแล้วก่อน
เอา